ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ตำบลตาลีอาย อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี มีพื้นที่ทั้งหมด แปดร้อยเก้าสิบหก ไร่ เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์จะเป็นส่วนใหญ่ จำนวนสมาชิก หนึ่งร้อยแปด คนณเวลานี้ เรามีกิจกรรมหลักๆภายในโครงการ กิจกรรมปลูกพืชหมุนเวียน มีทั้งปลูกในโรงเรือน แล้วก็ปลูกบนแคร่ ปลูกบนชั้นวาง เป็นผักหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันแต่ละรอบเดือน เช่นผักกาดขาว ผักคะน้า ผักกวางตุ้ง ผักบุ้ง ผักสลัด ผักทั้งหมด จะเป็นผักที่เราไม่ใช้ปุ๋ยเคมี จะเป็นผักปลอดสารพิษทั้งหมด โดยได้ใบรับรอง เกษตรปลอดภัยจากกรมวิชาการเกษตร ทั้งหมด สิบสอง ชนิด ชั้นวางเราจะมีสองส่วน แบบมีหลังคากับไม่มีหลังคา แบบมีหลังคาเราจะเน้นผักที่มีราคาแพง เช่นผักสลัดกรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก เป็นต้น และก็มีแปลงพืชพื้นบ้าน บัวบก กิจกรรมเพาะเห็ด พืชไร่ก็จะมีมันเทศญี่ปุ่น เป็นมันเทศมันหวานญี่ปุ่น เราก็จะมีหลายพันธุ์ เช่นส้มโอกินาวา ม่วง Purple Sweet Rose ม่วงโอกินาวา จะเป็นพืชไร่จะเป็นพืชหลักของของโครงการ แล้วก็มีข้าวโพดหวาน กิจกรรมทำปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ กิจกรรมไม้ยืนต้นกับปาล์มน้ำมัน ปาล์มน้ำมันก็จะใส่ปุ๋ยชีวภาพทั้งหมด โดยการใช้ พืชผักเศษเหลือมาหมักเป็นปุ๋ยเพื่อจะใส่ปาล์มน้ำมัน กิจกรรมแปรรูปสมุนไพร ก็จะมีลูกประคบสมุนไพร มีกิจกรรม ศึกษาดูงานที่โครงการ ก็จะมีเกษตรกรหรือกลุ่มผู้ที่สนใจมาดูงานและก็มา ทำการฝึกอบรม ที่ฟาร์มตัวอย่างแห่งนี้ มีกิจกรรมจำหน่ายผลผลิต เราจะมีกิจกรรมจำหน่ายผลผลิตหลายๆอย่าง มีทั้งจำหน่ายในตลาด จำหน่ายโดยการออกบูธแสดงสินค้างานแสดงสินค้าต่างๆ งานขยายผลสู่สมาชิกฟาร์มและประชาชนรอบๆฟาร์ม โดยกิจกรรมเรียนรู้ที่ฟาร์มและทำจริงที่บ้าน ได้ผลผลิตก็กลับมาจำหน่ายกับโครงการ นี่เป็นตัวอย่างที่สมาชิกฟาร์มนำกลับไปทำที่บ้านและกลับมาจำหน่ายกับฟาร์ม มีกิจกรรมปุ๋ยพืชสด โดยการไถกลบปุ๋ยพืชสดเป็นระยะระยะ กิจกรรมศึกษาดูงานภายในฟาร์ม จะมีหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน กลุ่มเกษตรกรที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงานเป็นจำนวนมาก